สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วเลยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ แนวทางนี้ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เมื่อวาน 8754 นี้คือไม่มีเลยนะ 621 นี่คือสำคัญเลย ได้อยู่นะ ดูดีนะฮะ อันนี้ ไม่มานะคะต้องขออภัยวันนี้มาลุ้นวันนี้ต้องมานะคะ125นะคะ ทุกคนวันนี้พิเศษ บาย แป๊บนึงนะคะ เยอะจัดกระดาษอะทุกคน ซื้ออย่างเดียว ซื้อกระดาษกับปากกาวันๆ โถเอ้ย ขับรถน้ำมันหมด <laughs> ชีวิตยาก 25ไป12
80 บาทนะไม่รู้
เอา เดี๋ยวดีตาเจ้าของดอกซูโอ้ยจะเหม็นเนาะ อะไร
มันก็ขาดเลย
เชือกขาด
เออ
โอ้เปลี่ยนไหม <laughs> ไม่ดีตาตัวเอง บ้านสวนสุโขทัยรู้จักไหม
โอ้โหก็นั่นแหละไอ้กะเพราอะไรนะ โคตรกะเพราอะไร เออ
มีบ้านสวนที่สุโขทัย
เออ เฮ้ยมึงไปเลย
มาอีกแล้วเหรอ
มันจะพ่อมดมึงก็มารอตาย
โอ้โห ทำไมมาบ่อยจังเลยล่ะจ๊ะลูกจ๋า พ่อเหนื่อยมากเลย
จะแย่งหมากินแล้วตอนเนี้ย อันนี้ไม่มีตังค์เลยนะเนี่ยวันนี้หมดแล้วเนี่ย
<laughs> พ่อไม่มีเงินซื้อหมูปิ้งให้ลูกกินเลย
280ไปแล้วนะตอนเนี้ยหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะคันแดงอีกสัก100
<laughs>
ถึง 80 บาทยังไม่รู้เลย280แล้วเนี่ย คันแดงต้องเติมไม่เติมต้องดี
ร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลย เด็กร้องใหญ่เลย เด็กหิวเด็กหิว
เอาเลยอ่านได้เลย
ฮะเด็กหิว
เพราะน้ำมันก็ไป300แล้วพัน นายสุดยอดมากเลยวันนี้วิ่งหาค่าน้ำมันอย่างเดียว
ก็นายให้เราเดินทำไม นายต้องมีน้ำมันให้เรานั่งรถนะ เอ สี่นอยกิจพี่ปกติ VIP นะกิจเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะเดี๋ยวจะไฮไลท์ให้ดู ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์อะไรดี นี่นะครับ นี่ สี่หน่อย กิจพี่ปกติ VIP นะทุกคนประมาณนี้ค่ะ ชอบก็ตามนะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลย เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น
ตกจริงๆนะวันเนี้ย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะเฮงๆนะคะ
โอ้ยอมรับเลยครับหมดจริงๆ จะตกอย่างเดียวใช้ได้นะไม่ตกเรื่อยๆ